ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะวันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยนะคะ คนในใจ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทุกรูปแบบเลยนะคะ หรือคนที่อยู่ในใจของคุณในช่วงเวลานี้ เขา ตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไปดูพลังงานเขากัน เขาน่าจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตอนนี้ตัวเขานะคะ มีเรื่องเครียดหลายอย่างนะคะ เขาคงยังไม่มีเวลามานั่งคิดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้หรอกนะคะ แต่เขาก็พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำตัวเหมือนทุกอย่างสบายดี ทุกอย่างชิล ทั้งๆที่ในใจมีเรื่องเครียดมากมาย เขากำลังที่จะหาหนทางใหม่ๆในการแก้ไขชีวิตของเขา ให้มันดีขึ้นกว่าตอนนี้ มันมีทั้งปมปัญหาเดิม ปมปัญหาใหม่ แล้วก็ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็น่าจะใช่ หรือคนคนนี้ อาจจะมีอาการของความซึมเศร้าหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องซึมเศร้านั่นก็คือเป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็คิดมาก บางครั้งก็คิดเกิน กว่าสิ่งที่มันควรจะเป็น เขาเป็นคนที่พูดจาตรงๆชัดเจนนะคะ ไม่โกหกความรู้สึกตัวเอง เฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับทั่วไปนะ แต่ถ้าในเรื่องหัวใจหรือความสัมพันธ์น่ะ เขาตอบอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานี้ ไม่มีพื้นที่ในสมองที่จะคิดเรื่องนี้ เขาคิดแบบนั้นนะคะ เพราะเขาไปคิดถึงเรื่องความมั่นคงของตัวเขาเอง ทางด้านหน้าที่การงาน ด้านความรับผิดชอบ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะ เขาอยากที่จะมีรายรับที่มากพอ เพราะตอนนี้รายรับเขามันน้อย แต่รายจ่ายของเขาค่อนข้างเยอะ และเขาก็คิดด้วยว่าแต่ก่อนเนี้ยเขา สามารถที่จะ support คนในบ้านอะไรได้เยอะแยะมากมาย ดูแล แต่ตอนนี้ทุกอย่างแค่ตัวเองยังจะลำบากเลย แต่ต้องพยายามทำให้เสมือนว่า ยังไหว ยังทำได้เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนในบ้านเข้าใจว่าชีวิตเขาไม่ได้ลำบากอะไร เขาสามารถไปต่อได้ เขาต้องการให้ทุกคนสบาย แล้วสิ่งที่แบกรับนั่นก็คือตัวเขาไง ที่คิดอยู่ในเวลานี้นะคะ เขามีทั้งความกังวลใจ ความลังเล ความไม่เข้าใจ แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางออกเลยด้วยซ้ำ มันดีที่ว่าตัวเขาน่ะ เป็นคนที่มีความพยายามเยอะนะคะ เขาจะไม่ ลด ความพยายามเขาลงเพื่อ เอาตัวรอด หรือเห็นแก่ตัวเฉพาะเรื่องของเขาเท่านั้น เขาก็ยังคงจะแบกรับปัญหาต่างๆไว้นะคะ แล้วก็อยากที่จะอยู่ในจุดเดิมก็คือการที่ support ทุกคนได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อีโก้สูง แล้วก็ มีความทิฐิมานะมาก ไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ไม่เคย อย่างมากก็แค่ อาจจะมีบ้างเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยเล่าให้ฟัง แต่เล่าก็เล่าไม่หมดหรอก เล่าแค่บางอย่างนะคะ เพราะเขากลัวว่า สิ่งที่พูดไปนั้นน่ะ บางทีมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านลบใช่ไหม ถ้าพูดไปแล้ว เพื่อนเข้าใจ นั่นคือกำลังใจ ไม่ได้คิดให้มาช่วย แต่ถ้าเกิดพูดไปแล้วไปถาโถมให้คนคนนั้นหรือเพื่อนเขาเครียดอีกเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่โอเค หรือ มากไปกว่านั้นเราก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะคิดแบบไหน จะคิดแบบเดียวกับเขาหรือเปล่า หรือเอาเรื่องของเขาไปพูดต่อ ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่อยากที่จะพูดเรื่องของเขาให้ใครได้ทราบอยู่แล้ว การคุยกันระหว่าง คนทั่วไปก็แค่รู้ทั่วไปนะคะ เขาจะไม่ให้ใครรู้ความเป็นตัวตนของเขา และไม่ให้ใครรู้ความเป็นเขาหรือชีวิต เป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็พูดไม่หมดเนี่ยนะคะ พูดเท่าที่อยากที่จะพูด แต่เป็นผู้ฟังที่ดี มีความรู้สึกว่าถ้าเขาเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าบทสนทนาหรืออะไร คนคนนี้ จะฟัง ชอบฟังให้เกียรติผู้พูดมาก แต่ถ้าถามเขา ว่าให้เขาเล่าหรือให้แชร์ เขาก็จะบอกว่าไม่มี เขาก็โอเคอยู่ ไม่มีอะไรน่าสนใจมากมายขนาดนั้น นั่นเป็นการพูดเลี่ยง เพราะว่าเขา ชอบเว้นระยะห่าง ไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ๆเขามากมาย แล้วก็จะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากๆ ภายใต้ใบหน้าที่ดูมีความสุข หรือดูว่า ทุกอย่างโอเค มันไม่น่าจะใช่ ในอดีตอาจจะใช่ แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ วันๆหนึ่งเขาแทบไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยนะ เขาจะต้องเดินทาง เพื่อไปทำภาระหน้าที่ของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้มันดำเนินต่อไป เพราะเขาเป็นคนที่ คิดว่าถ้าเขาหยุดนิ่งเมื่อไหร่ นั่นคือทุกอย่างจบ เขาจะไม่หาโอกาสโดยการ นั่งรออยู่เฉยๆ แต่เขาจะเป็นคนที่วิ่งหาโอกาส อย่าง ชัดเจนแล้วก็ แน่นอนว่า ถึงแม้ตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีเรื่องเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ปรับอารมณ์ได้ เขาจะรู้จักการรอคอย แล้วก็รู้จักว่า ทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลง มันมีผิดพลาด มีผิดหวัง มีเสียใจได้ แล้วก็จะต้องอยู่กับตรงนั้นให้ได้ โดย คิดบวก อย่างนี้นะคะ เขาเป็นคนที่พลังงานของความ ออกแนวประนีประนอมเรียบร้อย เห็นใจผู้อื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนตัวคุณเนี่ย ในมุมมองของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ และบางครั้งก็พูดจาตรงๆ แล้วก็บางครั้งคำพูดของคุณ ทำให้เขาเก็บเอาไปคิด ในหลายต่อหลายครั้งว่า คุณอาจจะพูดจาอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจเขาอะ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว คุณคิดว่าการพูดตรงๆมันเป็นสิ่งที่ถูก มันชัดเจนดี แต่เขาเป็นคนที่ชอบเก็บรายละเอียดนะคะ เขามองเสมอแหละว่า เมื่อเขานึกถึงคุณ เขาอยากที่จะให้ความรักหรือต้องการเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย แบบชัดเจนกับคุณหรือเดินหน้าต่อ เขาก็ต้องฉุกคิดเสมอว่า ยังไม่ได้ ยังจะทำในช่วงเวลานี้ไม่ได้ เพราะอะไร เขาจะนิ่งใส่คุณ แล้วเขาก็จะอยู่ในที่ของเขา แต่เขาจะแอบส่องเรื่องราวของคุณ เพื่อให้ได้รู้ว่า คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ เพราะบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกัน เหมือนกับบางครั้งคุณก็จะดี แต่บางครั้งคุณก็จะร้าย แล้วก็บางครั้งก็พูดจาให้เขาเสียความรู้สึก ซึ่งเขายังจำรายละเอียดตรงนั้นอยู่นะคะ แล้วเขาก็มองว่า เนี่ยแหละ มันเป็นตัวตนของคุณ ซึ่งทำให้เขายั้งตัวเองไว้หลายครั้ง ที่บอกกับตัวเองว่ายังที่จะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงจะนึกถึงคุณขนาดไหน แต่เมื่อคิดย้อนกลับไปณจุดนั้นแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเจ็บปวดนะ มันไม่โอเคนะ กับการที่คุณทำแบบนั้นใส่กับเขา แต่มาณตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณได้ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะเปลี่ยนตัวเองมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็มีพลังงานที่ดีๆกว่าแต่ก่อน จากเด็กดาบมาเป็นเดอะสตาร์ เริ่มรู้จักผ่อนคลาย รู้จักอะไรควรไม่ควร แล้วก็ ทำตัวเองในลักษณะที่ว่า มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีจิตใจดีแบบเนี้ย ซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ ชอบวีนไหม หรือไม่ก็ เรียกร้องความสนใจหน่อยๆ หรือเป็นคนที่ว่า ถ้าต้องการอะไรก็จะต้อง เดี๋ยวนั้นขณะนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่เกลียดการนิ่งเงียบ ไม่ชอบการคุยอะไรกับเขาแล้วเขานิ่งใส่ หรือไม่ตอบสนองคุณ มันยิ่งทำให้คุณเกิดอารมณ์เดือดดาลในความรู้สึก แล้วหลายครั้งอาจจะมีการ เขียนประชดหรือเหน็บแนมไป หรือการโต้ตอบกลับไปในลักษณะที่ว่าบางครั้งเขาทักมาคุณอาจจะเงียบใส่ หรืออาจจะเขียนอะไรที่ออกเป็นแนวเอาคืน โดยที่คนคนนี้เขารู้นะ ว่านั่นคือ สิ่งที่คุณแสดงเพื่ออยากจะให้เขาอะ รับรู้ว่าคุณไม่ชอบนะ อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ เนี่ยเขามองคุณว่าเป็นแบบนั้น ถึงแม้ เขาจะรักคุณหรือเขาจะชอบคุณก็เถอะ เขาจะหยิบยื่นถ้วยให้คุณหลายต่อหลายครั้งอยู่แล้ว แต่เขาก็มองว่า เขาอยากที่จะเรียนรู้คุณก่อน ว่าจริงๆแล้วตัวตนของคุณเป็นยังไงกันแน่ นั่นแสดงว่า ลึกๆในใจเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ด้วยเช่นกัน แล้วคุณก็ยังรู้สึกถึงเขาด้วยเสมอๆ ในช่วงเวลาเนี่ย ตอนเนี้ยเขามีคนคุยเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่เขายังจะต้องทำอีกเยอะด้วยเช่นกัน เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเขาที่เขาจะต้องดูแล แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของเขานะคะ แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เดินทางบ่อย ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ไปไปมามา ทำงานไม่อยู่กับที่ไง แต่เขาก็รอคอยความสำเร็จ รอคอยสิ่งที่เขาปรารถนา สิ่งที่เขาตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นบาปบุญคุณโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ เขามีความรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด และถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ถ้ามันจะถึงเวลาจะใช่มันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ดิ้นรนไปก็เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่เขาคิด แล้วเขาก็ยั้งตัวเองให้อยู่แบบนั้น จะต้องอยู่ให้ได้ อยู่ให้มีความสุขโดยไม่มีใครเนี่ยแหละ เพื่ออะไร เพื่อเอาเวลามาเยียวยาตัวเอง การนอนแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไร คิด แต่ยังไม่ทำ ยังไม่ถึงเวลาจะทำ แล้วดีไม่ดีบางครั้ง ถ้าเขาคิดมาก มากถึงมาก แล้วก็เครียดมากๆ คนคนนี้ก็จะปล่อย ปล่อยเลยนะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ไม่คาดหวัง แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวัง อยู่เป็นแบบสเปะสปะ ละเลย ไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ใช่ ก็ปัญหามันเยอะมากนะใช่ไหม ก็ปล่อยแม่งทิ้งไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของตัวเองล้วนๆ ขยะในใจ คำพูด ที่ไม่ดี ที่บูลลี่เขา หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่สน เขาจะให้มันอยู่ข้างหลัง เขาจะมี passion กับเรื่องข้างหน้า เรื่องของเขาล้วนๆ 100% นะคะ และเดี๋ยวเขาจะมีช่วงจังหวะที่ดีในชีวิตของเขาเกิดขึ้น นับตั้งแต่นี้ไป หรือเขากำลังคาดหวังว่าถ้าเขาทำแบบนี้ มันน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามา มันเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานของเขาในรูปแบบใหม่ แล้วเขาก็จะเริ่มทำแล้วด้วย แล้วก็เรื่องงาน เขาอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามา ช่วงจังหวะชีวิตเขาเริ่มดี พอช่วงจังหวะชีวิตเขาเริ่มดี มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เขาก็ยังนึกถึงคุณ The Empress อ่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เขามองว่าเป็นไอดอลประจำใจเขานะ แต่เขาจะไม่พูดคุณได้ฟังหรอก เขาจะไม่เคยชมคุณหรืออะไร แต่ให้คุณรู้ไว้ได้เลยว่า คุณเป็นคนที่เขารู้สึกดีมากๆ แต่เขาไม่อยากเป็นคนแบบนี้ที่เดินตามคุณ ขอความรักจากคุณ แสดงออกให้คุณได้ทราบ แต่เขาจะอยากเป็นคนข้างหน้านี้ ให้คุณตามเขา หรือเขาเป็นคน control ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็คือแต่ก่อนเขาอาจจะเจอความรักที่เฮงซวยมานะคะ ไม่ดี มาคราวนี้เขาก็เลยจะต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ไม่วิ่งตามหาความรัก แต่ให้ความรักวิ่งตามหาเขา หรือถ้าเขามีคุณค่าพอ คุณจะต้องเป็นฝ่ายทำ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอด้วย นี่มันสลับกับฝั่งกันหรือเปล่า มันควรจะต้องเป็นฝั่งคุณคิดแบบนี้หรือเปล่า ก็ในเมื่อถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วเขาก็คิดแบบนี้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป มันก็เป็นความรักที่ยังอยู่ตรงนั้น ที่ยังไม่ได้เคลื่อนที่ ถึงแม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลหรือโอกาสต่างๆนำพามาแล้ว มันจะพัฒนาได้ยังไง คุยกันก็น้อย ไม่ค่อยได้คุยกัน เจอกันก็บางครั้งบางคราว ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก ไม่มีการพูดถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์อะไร มันไม่มีวันที่มันจะพัฒนาได้ แต่เขาก็มั่นใจนะว่าถึงแม้มันยังพัฒนาไม่ได้ ในวันนี้ คำว่าในวันนี้ แต่มันจะมีวันหน้าที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มมาจากเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ คือเขาเป็นคนที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าไง ช้าๆ นะ ช้า แต่เขาก็มีความคิดแบบนี้เสมอๆ ถึงแม้ว่าการที่เขาจะเข้ามา มาหายๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาก็อยากดูไงว่า ถ้าเขาอะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ หรือเขาช้าในความสัมพันธ์ เนี่ย คุณยังจะรู้สึกยังไงกับเขา ยังจะให้ค่าเขาที่จะไปต่อหรือเปล่า เพราะเขารู้ตัวเองว่าช่วงที่เขาหายไปหรืออะไร เขาไม่ได้ทำตัวเหลวไหล แต่เขาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็การงานของเขาให้อนาคตของเขาดีขึ้น แล้วมันก็เป็นอะไรที่มันผูกพันกันมามาก มากจนเกินกว่าที่เขาจะลืมคุณได้หรือไม่รู้สึกนึกถึงคุณน่ะ เห็นไหม ไม่ว่าจะทำอะไรการเหลียวหลังมองก็ยังนึกถึง แต่นึกถึงในลักษณะที่เป็นแบบออกแนวดุๆใจดำหน่อย คือไม่ทำอะไร แล้วเขาก็ตีกันในหัวเสมอว่า ไม่ต้องทำ ถึงแม้ใจจะอยากทำ เพราะอะไร ทำไมคิดแบบนั้น ปล่อยให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิต ท้าทายอะ ถ้าคิดว่าคุณใช่ แล้วเขาก็ใช่ ยังไงเดี๋ยวก็ได้มาสานสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันจะดีกว่าคราวก่อน เขาคิดแบบนั้น มันคือวันที่ใช่ไง แล้วตัวคุณก็จะต้องอดทน อดทนมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อดทนกับความเป็นเขา แล้วทำไมคุณจะต้องอดทนใช่ไหม คุณอาจจะย้อนแย้งแบบนั้น ก็ตอนนี้คุณอาจจะลังเลในใจว่าทำไมต้องอดทนนะ ก็ในเมื่อถ้าเขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ ฉันก็ไม่ทำ ฉันก็มีคุณค่าพอ แล้วเขาก็เห็นค่าของคุณ เขาก็ต้องเข้ามาทำบ้าง ควรจะต้องทำ ไม่ใช่คุณ เรื่องในอดีตอะไรอะที่พูดกันและไม่ดีใส่เขาหรืออะไรมันจบไปแล้ว มันไม่ควรจะต้องเอามานั่งคิด ควรจะต้องมาในเรื่องปัจจุบัน คือหันหน้ามาโฟกัสซึ่งกันและกันอย่างนี้มากกว่า ไม่ใช่ว่าคิดกันแต่ละฝ่ายแบบนี้แบบนี้ แล้วมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะน่าจะเป็นฝ่ายคุณนะ ที่ตอนหลังเนี่ยคุณน่าจะทำงานในความสัมพันธ์มากๆ มากจนกระทั่งว่า รู้แล้วเต็มลิมิตแล้วแค่นี้แหละ คงไม่ทำแล้ว ฉันก็จะต้องทำเพื่อตัวเอง ตอนนี้เขายังไม่เข้ามาหาคุณ เขายังจะต้องรอคอย รอคอยวันและเวลาที่เขามั่นใจว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เขาจะยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ นั่นก็คือเขาจะดูท่าทีของคุณ ดูว่าตัวคุณเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง คุณพร้อมที่จะได้รับความรักจากเขาแล้วหรือยัง แต่ในมุมกลับกันคุณก็อาจจะมองว่าคุณก็จะไม่ take action อะไรจนกว่าเขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ คุณก็จะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เพื่อรอดูเขาด้วยเช่นกัน นี่ก็คงต่างฝ่ายต่างคิดแบบนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้ ให้นางฟ้ามาดู ก็เป็นช่วงที่ไป healing กันทั้งคู่แหละ คุณก็ healing ตัวเอง เขาก็ healing ตัวเอง แต่ก่อนอาจจะใส่ความสัมพันธ์เข้าไปใช่ไหม แล้วดูแล้วมันคืออะไร มันเริ่มไม่เข้าท่าแล้ว กลับมาอยู่ในที่ตัวเอง แล้วก็รอใช้กฎของ soulmate calling in your soulmate ดู ถ้ามันใช่ มันจะกลายเป็นความรักที่ดี เป็น true love แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันจะกลายเป็น unrequited love ไม่สมหวังนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญได้ เจดีย์หน้านิมิตก็ใกล้แล้วนะคะ แค่วันที่ 10 ตุลานะ เลขบัญชีอยู่หน้าชุมชนของ YouTube นะคะ แล้วก็ใต้ description ด้านล่างนะ คลิปเก่าๆไปดูนะคะ ดี มันดี มันไม่มีวันหมดอายุ ก็เลยจะต้องบอกต่อนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย